พี่ภูมิ สรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ใครช่วยบอกพายหน่อยได้ไหมคะ
คืองี้นะพาย เมื่อ2 วันก่อนโรงพยาบาลติดต่อพี่มา บอกว่าไอ้ภูมิถูกรถชนเมื่อ3 เดือนก่อน ช่วงแรกเนี่ย ไอ้ภูมิมันจำอะไรไม่ได้เลย ทางโรงพยาบาลเขาเลยติดต่อญาติๆไม่ได้สักคน แต่เมื่อ2 วันก่อนเนี่ย ไอ้ภูมิมันพูดชื่อพี่ กับชื่อที่ทำงานขึ้นมา โรงพยาบาลก็เลยบอกพี่ พี่ก็เลยรีบมาที่นี่โดยที่ไม่ได้บอกพายกับเดือนก่อนนะ แต่พอพี่มาถึงที่นี่เนี่ย พี่ก็รู้เลยว่าไอ้ภูมิมันจำได้ทุกอย่าง ยกเว้นพาย กับลูกๆตัวเอง พี่ก็เลยปรึกษากับเดือนนะ พี่รู้ว่า นี่มันเป็นเรื่องยากที่จะทำใจ
แม่เชื่อว่า ภูมิจะต้องจำพายกับลูกๆได้แน่นอน
ขอบคุณค่ะ